วันนี้ก็ถือว่า นี่แหละครับ ประยุทธ์ปกครองในระบอบประชาธิปไตยไอ้นี่มันระบอบประยุทธ์นะครับระบอบประยุทธ์ก็คือระบอบเผด็จการบวกอำนาจนิยมรวมกันหลายๆอย่างเป็นระบอบประยุทธ์ครับเพราะฉะนั้นประยุทธ์ทำอะไรเพื่อตัวเองนะครับเอาประโยชน์ให้กับตัวเองและพวกพ้องให้มากที่สุดไม่งั้นก็ประกาศเลยครับย้ายไปอยู่พรรครวมไทยสร้างชาติแล้วแล้วก็ ผมจะไม่ยุบสภาหรือผมจะยุบเมื่อ หลังกุมภาจะได้ย้ายได้ก็ว่ามาเลยก็เล่นกันตามกติกาไม่ใช่ว่าเอาให้ตัวได้เปรียบอ่านหน้าไพ่ทั้งหมดตัวเองมีไพ่แยะก็ตีทิ้งไปคนอื่นเขาต้องมีแต้มต่อเยอะแยะเลย เอาเปรียบกันขนาดนี้ แล้วบริหารประเทศแบบ ห่วยๆอย่างเงี้ยชาวบ้านก็บอกโอ้โหบริหารประเทศแบบสุนัขรับประทานไม่ได้เลยนี่ชาวบ้านเขาพูดกันนะครับผมก็เอาคำมาบอกถ้าท่านท่านจะได้รู้บ้างท่านว่ามีแต่คนชื่นชมแต่ที่ไหนไปที่ไหนก็มีแต่ไล่ลงไปใต้ขึ้นไปเหนือเขาก็ไล่ท่านอะไล่ต้องเอาร่มไปปิดแต่ผู้หญิงก็ต้องเอาร่มปิดไม่ให้เขาเสียงเขาออกมันไม่ใช่แล้วนะครับท่านก็ทำเป็นไม่รู้เรื่องว่าคนไม่ชอบเพราะว่าท่านบริหารไม่ได้เรื่องเอาง่ายๆน้ำท่วมเนี่ยอยุธยายังลดไม่หมดเลยนะครับและยังไม่ได้รับความช่วยเหลือเลยอยุธยาไปดูบางบานหลายจังหวัดเลยเนี่ยสามเดือนแล้วยังไม่นั่นเลยแล้วนายกไปไหนไปขับรถเกี่ยวข้าวโอ้ยไอ้เวรไอ้เวร รถไฟระเบิดก็ไม่ไปน้ำท่วมก็ไม่ดูไปดูสามสี่ครั้งไปดูให้เขาเห็นว่ากูมาแล้วแล้ววันนี้ความช่วยเหลือไปยังกับขอทานนะครับแล้วก็พูดแต่เป็นหลักการโอ้ คุณอภิรักษ์บอกนายกตู่เป็นคนที่ควรลืมนะครับก็เห็นด้วยนะครับควรจะลืมแม่งไปเลยแล้วก็ถามตอบแต่เรื่องอะไรไร้สาระเรื่องหลักการต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำเราต้องแก้ปัญหาจากเบาไปหาหนักเนี่ยต้องให้ประชาชนงบประมาณมีไหมมีแล้วเราต้องเอามาจัดสรรมันเป็นนามธรรมทั้งนั้นโว้ยไอ้ตู่ เอาที่มันเป็นรูปธรรมจับต้องได้มาเลยคนที่น้ำท่วมบ้านพังเราจะช่วยยังไงอะไรยังไงไปสำรวจเรามีเท่าไหร่ป่านนี้แล้วท่วมมาสามเดือนแล้วคนพ่อคนแม่ยังไม่รู้เลยว่าบ้านไหนเสียหายเท่าไหร่อะไรยังไงไอ้ชิบหายแล้ววันนี้พ่อแม่พี่น้องจะอยู่ยังไง แล้วโควิดก็บอกตกลงจะกลับมาหรือไม่กลับหรือยังไงก็งงไปหมดว่าจะเป็นยังไงแต่ท่านบริหารโควิดผิดพลาดตามที่น้องมิ่งเขาบอกเนี่ยผมเห็นด้วยเลยเพราะท่านมีทั้งประกาศ เคอร์ฟิวหรือห้ามออกนอกบ้านในเวลากลางคืนท่านควบคุมการทำงานปิดร้านอาหารปิดนั่นปิดนี่เศรษฐกิจพังย่อยยับชิบหายกันล้มกระดานเลย เออชิบหายกันล้มกระดานเลยท่านแล้วมันจะยังไงกันเนี่ย แล้วก็ท่านก็ยัง มาลอยหน้า บริหารประเทศมีแต่คนชม เด็กเขาไปไล่ท่านที่พารากอนก็ไปกันเขาอะไรทั้งหลายแหล่ห้ามพูดดีเชียร์เข้ามาได้พูดด่าจับแม่งเลยเอออย่างนี้มันก็ไม่ถูกต้องนะครับ เห็นไหมครับว่าความสงบจบที่ลุงตู่นั้นจริงคือความสงบจบเหลือแต่ความไม่สงบ บริหารประเทศล้มเหลวแบบที่น้องมิ่งเขาว่าก็จริงนะครับเห็นไหมล่ะครับแล้วความช่วยเหลือไปยังประชาชนที่เดือดร้อนจริงไหมก็จริงอีกนะครับแล้วที่ออกไปตรวจงานนี่เพื่ออะไรเพื่อประชาสัมพันธ์ตัวเองใช่ไหมครับและ ตั้งตำแหน่งรัฐมนตรีขึ้นมาเนี่ยต่างตอบแทนหรือเปล่ามาถึงก็ให้ไอ้ซุปเปอร์แดกเนี่ยคุมเลยสื่ออย่างนั้นอย่างนี้อย่างโน้นใครชื่นชมตัวก็ตั้งหมดอย่างนี้ไม่ใช่นะครับการที่ตั้งรัฐมนตรีเนี่ยมาบริหารราชการแผ่นดินเพื่อช่วยประชาชนไม่ใช่ช่วยมึง ไอ้บ้า อย่างนี้ไม่ใช่นะครับและไอ้เวรนั้นมาเป็นก็แหมขอบคุณนายกขอบคุณอย่างมึงจะไปขอบคุณทำไมนายกไม่ต้องตั้งให้เกิดประโยชน์กับประชาชน แหมอีกคนนึงก็เสือกขอบคุณพรรคการเมืองขอบคุณคนที่สนับสนุนตัวมาโอ้โหแบบนี้ประเทศไทย มันจะสง่างามได้ยังไงและเราจะต้องรับภาระนี้ไปอีกเหรอ จัดประชุมเอเปกก็โดนเขาแย่งซีนไปหมดพอมาครองแย่งซีนแต่เขาไม่ได้แย่งซีนในตัวเขาเขาแย่งซีนในประเทศไทยวันนี้คนมาดูกันเต็มเลยไปเดินเยาวราชเฮ้ยร้านหัวเส้งหงร้านไหนว่ากูจะไปกินหน่อยแบบมาครองเห็นไหมครับเฮ้ยหนังมวยราชดำเนินอยู่ไหนว่ามาครองไปชกมวยไปชกกับนักมวยฝรั่งเศสเป็นซีนให้ถ่ายรูปเนี่ยนะครับเขามาได้เลยแม่กัมมาลาแฮร์ริสก็ไปตลาดจตุจักรตลาดจตุจักรคนเลยแม่กัมมาลาแฮร์ริสมาซื้ออะไรเนี่ยกูจะซื้อตามมั่งเห็นไหมเขาก็ทำให้ไทยเขาทำให้เราแต่เราเนี่ยเสียงงบประมาณมหาศาลจ้างรปภหมดไป สามพันสามร้อย ล้านได้อะไรบ้างครับยังไม่ได้อะไรเลยนะครับไหนบอกงานจะมาเป็นแสนล้านยิ่งพ่อรัฐมนตรีที่เป็นโฆษกออกมาบอกว่านายกตู่ทำอย่างนั้นอย่างนี้เดี๋ยวจะมีการมาลงทุนเป็นแสนล้านเราจะเป็นศูนย์กลางของรถ เอ วี มองไม่เห็นครับไม่มีหลักฐานเชิงประจักษ์ครับพูดได้แม่งมีหลักฐานด้วยไม่ใช่เราพูดหลับตาพูดเป็นนามธรรมจับต้องไม่ได้คนก็ยิ่งเบื่อใหญ่นะครับ เอาละครับวันนี้ก็ เอาแค่นี้ก่อนนะครับแล้วก็คอยตามต่อไปว่า บิ๊กตู่จะเอายังไง แต่ ถ้าในฐานะที่เรามาจากโรงเรียนเดียวกันนะครับคือเตรียมทหารพี่แนะนำให้น้องรีบลาออกไปเลยเพื่อความ สงบสุข ของ พ่อแม่พี่น้องประชาชนและเพื่อตัวน้องเองด้วยสวัสดีครับ